เอตะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ ครับเมื่อนี้พบพ้อกันอยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ พอดี อ่าบ่สำบายนะครับประมาณสองอาทิตย์ ก็เลย บ่ได้มาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์คำตะกา เมื่อนี้นะครับ มีโอกาสมีเวลาก็เลยมาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์คำตะกา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ย่างเลาะเบิงโคกหนองนาเมื่อนี้มีเหตุการณ์ สำคัญเหตุการณ์ที่
แม
บ่น่าคาดคิดเกิดขึ้นพร้อม
น แมน
คือไฟไหม้ รอบโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกาเดี๋ยวจะพาไปเบิงครับท่านผู้ชมครับอ่ะน้องพี่แอล
สวัสดีค่ะ
พาน้องพี่แอลพาไปเบิง
จุดเกิดเหตุ
พาพาไปเบิงภาพบรรยากาศ ตางๆนะ
ไป่เบิ่งจุดเกิดเหตุ
ไปเบิงหมองไหนก่อน
จุดเกิดเหตุก่อน
ทุกเกิดเหตุก่อนบ่โอ้ไปครับผมก็จะกูจะเหตุไป
คือปลากับลุงคือใหม่เบิดสวนเลยปลากับลุง
บ่ โอ้
กาเกือบใหม่รถคันนี้พร้อม
นี่นะครับ ภาพเหตุการณ์
ที่ไม่คาดฝัน
ที่บ่คาดคิดนะครับเมื่อนี้ ไฟไหม้ รอบโคกหนองนาบริโภคคำตะกานะครับ
และกระตุ้ง
น้องที่แอลจะพาไปเบิ่งนะครับ ไปไปเอลยังนั่ง
จากนั้น นี่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เหตุการณ์บ่คาดคิดบ่คาดฝันเนาะน้องที่แอลเนาะ
แม่น
ไฟไหม้รอบเลยครับถ้าเกิดว่ากระท่อม
ไฟใหม่
ซองซองแผ่นดินอยู่หมองนี่นะครับไฟไหม้รถแท้ๆไฟไหม้เฮือนเลยแหละ
แม่นและกับไฟใหม่ของครัวพร้อม
ครับ แมน
เฮ็ดให้เฮาบ่มีบ้านอยู่เลย
ครับ
เฮาก็เลยต้องไป
น้องที่แอลตกใจบ่
ตกใจ
น้องที่แอลไห้บ่
ตกใจแบบคือหาย
หัวใจเต้นแห้งบ่
พี่ตี้อย่าไปมันอยู่กองไฟ
ไฟยังมีควันอยู่นะครับตอนนี้ ยังมีควันอยู่
กับลุงเบิ่ง
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ไฟลุกนั่นนะครับ
เบิ่งควันเบิ่งควันเหมือนนั่น
บ่ได้ถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับไฟลุกแห้งอีหลี
แมน แมน
นะครับก็เลย
และที่นี่ก็
มาถ่ายภาพตอนที่ กำลัง สงบแล้วนะครับนี่ภาพบรรยากาศนะครับต้นไม้ต้นกล้วยใหม่เบิดเลยนะครับ
และกะ
แล้วก็อีกอย่างนี้ล่ะ
และกะกู้ภัยที่มาซอยกะคำขึ้น้
เออ โอ จ้าจ้า
เพราะว่า กะซอยให้ แต่ว่ารถดับเพลิงจะไปทางนี้กับทางนี้
ครับ โอ
นะ
้
และเฮ็ด
รถดับเพลิงมาซอยท่านบ่อีหล่ะบ่
แมน
อื
แต่ว่าคือมาด่วน
ม ครับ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 
และกะเฮ็ดให้ ไฟมัน
ครับ
มันดับ
ครับครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไหม้กระท่อมเฮาหรือไหม้รถก็ได้
โอ้
มันก็จะลามขึ้นไปเหมือนนั้น
บ่ อีหล่าเป็นหยังคือไห้
<laughs> ระยาน
อีหล่าย้านบ่เคยเห็นบ่ โอ
บ่ละแบบยาน
้น้องฮีแอลก็บ่เคยเห็นภาพเหตุการณ์
จังซี่เกิดขึ้น
จังซี่นะครับ ตอนนี้บ่าวนิพนธ์ก็กำลังพยายามมอดไฟ ที่กำลัง เอ่อมอดบ่ทันเบิดนะครับ
มอดก็ต้องมอดหลาย
นี่เป็น รอบบริเวณ
ไป
บ้านโคกหนองนาบริเวณตะกานะครับภาพบรรยากาศ
ไหน
ที่ไฟเริ่มมอดแล้วนะครับ ตอนนี้
ก็ต้องไปเลย
ก็ มามอดไฟที่ยังมีควัน มีไฟที่ บ่ให้มันเกิดไฟลุกขึ้นมาอีกนะครับ
แม่
นี่ ตอนนี้คนกำลัง
กำลังดับต้อง
รดน้ำ ขอนใหม่นะครับ ที่กำลัง
เลย
ใหม่อยู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างนิพนธ์มือนี่เหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้น
มัน
ชั่ววินาทีเลยมันบ่
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุเนาะ
โอ้โห
น้องปิ้นกระท้องใหญ่กระแล่นบ่สั่นครับมือนี้ครับ
เป่าดับยันลามไปหาที
อื
ฟาร์มเขา
ม ยันเล่าไปหา
แม่ลาฮานูไหวกันเด้อ
ล่ามไปหา ฮะ
ลาฮานูไหวก่อนให้แค่รถ
หนูไหวอยู่ไส
มันดำลูกมันดำเที่ยว
ออกมาออกมาเห็นบ่กินเลย
อย่าไปล่ะอย่าไปอย่าไป
ให้แค่รถหา
ออกมาอาบน้ำถูแล้วออกไปเลย
ต้อง ดับชัวร์ๆเพราะว่าเดี๋ยวมีพวกสวมรอย
เอาให้ชัวร์เลยบ่หมดนี่ อ๋อ
แล้วก็ เดี๋ยวคนที่คนที่ บ่มัก นะ
ครับครับ
คนฮักมีคน
คนหักมีคนสร้างมีเป็นธรรมดา
สร้างมี
ครับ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 แมนแมนแมน
ของมนุษย์ ทีนี้ก็มา จูดแล้วก็สิว่า มันนั่นนี่ละนะ
อ่า ดับให้มันชัวร์เลยเนาะ
อ่า
นี่แหละครับ
จริงๆมันก็บ่ไปไสแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่า ดับไว้ดีที่สุด
ครับ
มันบ่ไปไสแล้วเพราะมันแปลนมันละ
ครับ
มันไหม้หมดละมือมองไม่ละ
มันไม่มองไปละ
อืม นี่คือภาพเหตุภาพเหตุการณ์ภาพบรรยากาศ
แก้วลงมาแม่มันสิล้มนะนั่นน่ะลูก
หลังจากที่ มี ทั้งพี่น้อง บ้านหนองพอก ทั้งสี่หมู่บ้านนะครับแล้วก็อบต.พร้อมกับรถดับเพลิงนะครับมาซอย กันดับไฟ อยู่ที่โคกหนองนาบริพลคำตะกานะครับ
นี่คือของมัน
เหตุ
เหตุเกิดจากไหนนิพนธ์เล่าให้ฟังหน่อย
เหตุมันเกิดจาก จากเผาขยะ
ครับ
ขยะ
นี่แต่ไม่ไม่ใช่เหตุจริงๆต้น
ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุ
เหตุเนาะ
ตัว
ต้นคือ
อ่า
อบต.เอง
ครับ
ไม่มาเก็บขยะ
ครับ
มันไม่มีที่ทิ้ง
อืม
มันเป็นธรรมดาของชาวบ้าน
อืม
ขี้เหงื่อขี้ไฟกระจูด
ครับ
ธรรมดา
ครับ
ผมนี่เว้าจนเมื่อยเว้าแล้วผมไม่อยากจุด
อืม
เพราะจุดหนึ่งมันทำลายมลพิษ
ครับ
แต่ถึงผมพอจุดผู้อื่นจุด
เดี๋ยว
ครับ
ถิ่มน้ำห้วยนองคลองบึง
อืม
เป็นการผลักภาระให้ชาวบ้านนะนะ
ครับครับแมนแมนแมน บัดนี้อบต.เขายังมาแก้ไขเนาะเรื่องเก็บขยะนี่เนาะ
ได้เยียบไปเรื่อยๆเรื่อย
แต่สิทาผมไปเป็นนายก
<laughs>
คันบ่เฮ็ดสมัยหน้าผมลงนายกแท้
เออ เออ ต้องไปแก้ไขเองเลยแม่นบ่
เฮ็ดเองเลย ไอ้สิว่าจั่งใดก็ย่าบัดนี้
อืม ครับ ก็นะครับ ขอวิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการกำจัดขยะนะครับ ก็ขอให้เร่งรีบนะครับ ในการแก้ไขปัญหา
เพราะว่า จักหน่อยเขาเจ้าก็มาจูดหน้า
ครับ
จูด ทุกปีครับ
ครับ
ปีนี้ก็เลยก็ซ้ำว่าก็เจ้าสบายแล้วก็เจ้าบ่ได้มาจูดแล้วปีนี้
ครับ มีคนจูดให้แม่นบ่
มีคนจูดให้
อืม
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเนาะ มันบ่คาดคิด มันเร็ว
เพราะว่าเราเราไม่ได้อยู่
ครับ
เราไปกินข้าวกลับเข้ามาคือ มีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้ดีไม่ไหม้บ้าน
ครับ ถ้าไหม้บ้านนี่เสียหายทั้งรถทั้งลาเลยแม่นบ่เจ้า เป็นคันเลยแม่นบ่
โอ้
โอ้ โอ้ นี่ครับเป็นต้น เพลิงอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราบ่ดับโดยสนิทนะครับ
มันไม่มีหม่องไปแล้วครับมันแปลนมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาก็มอดไว้ซะละ
ครับ
กัน กันเวลาเพลิงมันเกิดขึ้นอีกมันสิบ่ได้ว่า
อืม
เป็นน้ำไฟตัวนั้นมันบ่มอดนะ
อืม ๆ ก็ช่วงที่ไฟไหม้ก็ชุลมุนอยู่นะครับ เพราะว่ารถดับเพลิงก็ มาแล้วก็
ต้อง ขอบคุณปภ
ครับ
ปภนาแต้ครับ
ครับ
ปภอบตนาแต้ถือว่ารวดเร็ว
ครับ ครับ ทันท่วงทีอยู่เนาะ
รวดเร็วทันท่วงที่ครับ
อืม
แต่ก็ฝากไปถึงผู้บริหาร
ครับ
ว่า ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็น มันไม่ใช่ต้นเหตุจริงๆอ่าใช่อยู่
ครับ
เอาก็เป็นน้ำตัวเป็นคนเผา
ครับ
ถ้าถามว่าผมไม่เผาผมไปทิ้งไหนเนี่ย
อืม ปล่อยให้มันเหม็นมันเน่าบ่ได้แม่นบ่
อ่า
ต้องถิ ต้องเผาอย่างเดียว
แล้วทีนี้ก็จะมีอีกพวกมาคอมเมนต์
ครับ
เผาทำลายมลพิษอย่างนี้ผมคิดว่าคิดรอบด้านแล้ว
ครับ ครับ ตั้งใจไว้แล้วว่าเราสิบ่เผาป่าอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เผาป่าเผาขยะเราบ่เผาอยู่แล้ว แต่มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ในการที่ต้องเผา
คือเอาง่ายๆในตำบลเนี้ยไปเดินสำรวจเลย
ครับ ทุกหมู่บ้าน
มันมี มันทุกทุกหลังคาเรือนเพราะมันไม่มีที่ทิ้งขยะ
ครับ
นะ
อืม
ย่ำฝนชาวบ้านกับทิมน้ำห้วยน้ำหนอง
ครับ
ครับ ทีนี้มันก็ เอาง่ายๆขยะมันก็เกลื่อนแทนที่มันจะรวมอยู่ที่เดียว
ครับ ครับ
ต่างคนต่างไปถิ่ม
ครับ
เอาละ ห้วยหนองคลองบึงพวกมลพิษต่างๆพวก เกี่ยวกับสุขอนามัยเนี่ยเกิดขึ้นเชื้อโรค
ครับ ครับ
จะทำไงได้ชาวบ้านเขาไม่มีที่ทิ้ง
อืม จำเป็นต้องเผา คันบ่เผาก็ไปถิ้มมั่ว มั่วซั่ว
ก็เจ้าไปเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อเนี่ยก็เมื่อยบ่แห้งละ
ครับ
แม่นบ่งานพวกนี้มันเป็นงานที่แบบน้ำไหลน้ำไหลไฟสว่างหนทางดีมีที่ทิ้งขยะเนี่ย
ครับ
มันเป็นงานที่
อบต. ต้องรับผิดชอบ
เจ้าหน้าที่อบตแล้วแล้วมันมันแต่ละคนก็มีเงินเดือนประจำอ่ะนะแต่ชาวบ้านเขาเนี่ยเฮ็ดงานมากกับเมื่อยบ่แห้งเลยต้องมาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ต้องมา
ครับ ครับ
มาจัดการบริหารเองอะนะ
ครับ
จริงๆถ้าจะบอกว่าอ้าวกำลังเร่งแก้ไขให้อยู่เพิ่งเขามารับตำแหน่ง
ครับ
ปัญหาเนี่ยมันควรจะแก้มาตั้งแต่ชุดก่อนๆหน้านี้ด้วยซ้ำไป
อา จุกก่อน
อ่าผมไม่ว่าคนที่เข้ามาใหม่
อืม
อาจจะอาจจะเพิ่งกำลังแก้อาจจะกำลังแก้ก็ได้
ครับ
แต่ผมกำลังพูดถึงภาพใหญ่กว่านั้นว่าก่อนหน้านี้ผู้บริหารมีอำนาจเต็มแล้วก็อยู่มาไม่มีเลือกตั้งมาน่าจะแปดปีแล้ว
แปดเก้า ปีแล้วแหละ
อ่าแล้วมีอำนาจเต็มเบ็ดเสร็จในตำบลนี้นะ
ครับ
คือทำไมไม่ทำคุณจะไปอ้างว่าซื้อที่ไม่ได้ซื้อที่ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าในการซื้อที่เนี่ยต้องซื้อที่ที่มันเป็นเอกชน
ครับ
หรือเป็นที่โฉนดเอาง่ายๆ
ครับ
ทีนี้เนี่ยต้องอยู่ในราคาที่ไม่เกินไร่ละห้าหมื่นตามระเบียบ
อืม อืม ๆ ๆอืม
ใช่ไหมครับ
ๆ
ซื้อแพงไม่ได้
อืม
แล้วมันไม่มีใครขายให้เอออันนี้ใช่
อืม
แต่มันมีวิธีการเยอะกว่านั้นไหม
ครับ
อ่าเฉพาะหน้าหรืออาจจะไปทำ
ทางออก
เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลคำตากล้าไหม
อืม
อ่า
อืม
ช่วยเขาจ่ายไหมในการทิ้ง
ครับ ครับ
แล้วในการเก็บขยะเนี่ยอ่าวิธีการจัดการบริหารเนี่ยคุณจะไปเอาถังขยะไปวางหน้าบ้านทุกบ้านศักยภาพเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้น
ครับ ๆ
จัดเป็นโซนนิ่งให้เขาทิ้งไป
ครับ
ซอยนี้แยกนี้มีหัวกลางท้ายหรือว่าซอยนี้เอาไว้จุดนี้แล้วชาวบ้านมาทิ้งตรงนี้แล้วเขาจะมาเก็บที่เดียว
ครับ
หนึ่งคือลดภาระคนทำงานด้วย
ครับ
ไม่ต้องเข้าไปทุกซอกทุกซอยมันมันเยอะ
ครับ ครับ
นะ
ครับ
มันมันมันไม่น่ามันผมยิ่งไม่ไม่ไม่น่าที่จะ
ครับ
รู้มากด้วยเรื่องพวกนี้
ครับ
คนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกนี้น่าจะรู้มากกว่าผมอีก
ครับ ครับ
นะ
ควรที่จะแก้ไขเนาะ
ครับ
เอา เอาเป็นว่าฝากไปยังผู้บริหารชุดใหม่นี่ล่ะ ที่มีอำนาจอยู่นี่
เพราะว่าชุดเก่ามันผ่านมาแล้วจริงๆอ่ะจริงๆมันน่าที่จะทำตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้วชุดใหม่เข้ามาจะได้แก้ปัญหาเรื่องใหม่
ครับ ครับ
หรือไม่มันไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาให้แก้แล้ว
ครับ
ก็ทำให้ตำบลเนี่ย
ครับ
มันมีศักยภาพมากกว่านั้น
ครับ
ทำเป็นตำบลแห่งการท่องเที่ยว
ครับ
วิถีนวัตกรรมอะไรก็ได้ก็เพิ่มไปต่อยอดไปแต่ไอ้นี่ชุดใหม่มาต้องมานำตามแก้ปัญหาเก่าๆอ่าพอจะหมดเวลาก็ชุดใหม่มาก็ตามแก้ไอ้พวกเนี้ยน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีที่ทิ้งขยะเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ไอ้เรื่องแค่แค่นี้สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งไปหาเสียงนโยบายเรื่องอื่นเลย
ครับ เอาขยะเป็นอันดับแรก
เพราะว่าผมฟังนโยบายหาเสียงแต่ละคนนี่
อืมสวย
บ่ต้อง
สวยหรูไหม?
เอาแต่ซุ่มมันสาธารณูปโภคพื้นฐานให้
อา
ให้ให้มันบ่ได้ยากชาวบ้านซะก่อนนะนะ
อา ๆ ๆ ๆ เอา ก็ฝากไปยังผู้มีอำนาจเนาะ ผู้บริหารชุดใหม่นี่แหละครับ เร่งแก้ปัญหาเรื่องขยะ เรื่องสาธารณูปโภค เรื่องถนนหนทาง
เอาง่ายๆคือเอาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก่อน
เรื่องสุขภาพ ครับ
เรื่องอื่นก็อย่าพึ่งเลย
ครับ
พอทำพวกนี้เสร็จไม่รู้จะทำอะไรละ
ครับ
เราค่อยยกระดับตำบลของเราให้มันเป็นตำบลแห่ง
ครับ
เมื่อก่อนเป็นเมืองผ่านให้มันเป็นเมืองพักเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
ครับ
หยิบทรัพยากรที่มีอยู่มาจัดการบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
มันมีอะไรตำบลนาแต้มีศูนย์ศิลปาชีพเสนานรมิตมีโครงการหลวงมี
ครับ
โอ้ยพื้นที่เยอะแยะ
ครับ ๆ
จับมามินเนตให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำให้คนมาเที่ยวเอาเงินเข้ามาทีนี้
ครับ อืม อืม
แต่ว่าจะพึ่งไปอย่าไปพึ่งไปฝันพวกนั้นเลยเอาสาธารณูปโภคก่อนตอนนี้นะ
อืม อืม
เนาะ
ๆ ๆ ๆ ๆเนาะ
ว่าท่านละสมัยหน้าผมสิลงนายกแท้ๆ
โอเคๆ
เราจะให้พี่น้องละสนับสนุน
ครับผม
บ่ท่านก็บ่ได้เป็นบ่ได้เข้าไปเฮ็ดแท้ๆแต่ว่าถ้าสมัยนี้ยังไม่ทำผมผมเอาแน่ๆสมัยหน้านะพี่น้อง
ครับ ๆ ๆ เอาแน่เนาะ โอเคครับผม ครับ ก็นี่เป็นกระบอกเสียงของวานิพนธ์ คำตากล้านะครับ ที่อัดอั้นนะ แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
คือเราเนี่ยเอาง่ายเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในอบตในเทศบาลหลายๆที่เราก็มีเพื่อน
ครับ
เราเห็นเทศบาลเขาเห็นอบตเขา
อืม
อ่ะอย่างเช่นอบตท่ากกแดง
ครับ
อ่าอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนิดนึง
ครับ
เขาทำไมมีรถขยะคันใหญ่ทำไมจัดเก็บ
ครับ
จัดการบริหารได้ทีนี้รถคันใหญ่คันเล็กไม่ใช่ประเด็นคันใหญ่มันอาจจะเข้าซอยไม่ได้ซอยที่มันเล็ก
ครับ ครับ
มันก็เลยคันเล็กมันเหมาะอ่าโอเคแต่มันอยู่การอยู่ที่การ manage ครับอยู่ที่การจัดการทั้งนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ารถคันเล็กคันใหญ่
ครับ อืม อืม
นะ
ครับ
แต่ถ้ามันมันของเขามีขยะเก็บทุกวันพุธวันจันทร์วันอาทิตย์หรือวันอะไรก็กำหนดวันมานะ
อืม ครับ
ทีนี้ชาวบ้านก็จะไม่ไม่ต้องไปทิ้งตามไร่ตามนาเผาอ่าตามห้วยตามหนองตามบึง
ครับ
มันบ่หกตา
ครับ
มันบ่หกยังบ่พอลดภาระให้ไทบ้านเอาเวลาไปทำมาหากินนี่ก็เมื่อยบ่แห้งแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็มันก็มันก็บูรณาการรอบด้านเลยบัดนี้
ครับ
มันก็ช่วยทั้งชาวบ้านไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องขยะนะ
ครับ
เดี๋ยวอบตเราจัดการให้ทั้งหมดมีที่ทิ้งมีอะไร
ครับ
คุณแค่เก็บมาไว้เป็นโซนแล้วเขาจะมาเก็บมันก็สะอาดสะอ้านบ้านเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็สุขลักษณะมันก็อนามัยมันก็ดีบ่ต้องไปทิมทั่วเทียบน้ำห้วยหนองคลองบึง
ครับ ครับผม
ไปเผาน้ำหน้าเสียงล่ามจังซี่ล่ะนี่
อืม
นะ
เอา นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้บริหารชุดใหม่
ครับ
แล้วก็ให้เร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเรื่องขยะนะครับ
ครับ
เพราะว่า มลภะมลภะมลพิษ ที่สิเกิดขึ้นในตำบลนาแต้นะครับก็ เอ่อเฮ็ดให้ อ่าจุดเริ่มต้นก็คือการเผาขยะเนี่ยมันก็ลุกลาม ไหม้ป่าไหม้ดง ดีบ่ไหม้บ้านบ่ไหม้รถ อยู่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพบรรยากาศ นะครับ การดับไฟ การ ที่เห็นสภาพ ไฟไหม้ รอบโคกหนองนาซึ่งใกล้ บ้านบ่าวนิพนธ์คำตากล้าแล้วก็มีรถจอดอยู่หลายคัน ถ้าหากมี กระท่อมสองแผ่นดินอยู่ใกล้หม่อง ที่พี่น้องได้เห็นนี่นะครับ ก็สิลุกลามไหม้ฮอดรถฮอดเฮือน ไหม้ไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับขอฝาก ท่านที่ มีอำนาจ ที่รับผิดชอบ ในตำบลนาแต้อำเภอบ้านม่วงอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครนะครับได้แก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนให้พี่น้อง คือขยะนะครับจากคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องชยันต์ บ้านม่วงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย